พี่น้อง ที่แล้วก็ได้ขอองค์พระศรีวลีอัญเชิญองค์พระศรีวลีองค์พระสังกัจจายน์ เสด็จลงมา จุดธูปขอพระศรีวลีก็ได้สามตัวตรงๆนะครับงวดที่แล้วครับพี่น้อง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานรปูชิโต โสระโหปัตตยาฉิงหิอะหังวันทามิตังสัทธา สีวลีจะมหาเถโร ยะถาเทวาธิปูชิโต โสระโหปัตตยาถิงหิอะหังวันทามิตังสัทธา สีวลีเถระกุณังเอตังสุทิลาภังภวันตุเม ทังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม ทางแค้วคาดธัมมังแค้วคาดสังฆังแค้วคาด พระบารมีแก่คุณพระศรีวลีพระบารมีแก่พระสังกัจจายน์ มีเพพระประจำวันเสาร์
เอ๊ะสมัครเลยที่เออปีใหม่ มันไม่มีแบบใหม่ มันไม่ดูมันมี
เออพี่น้อง
แรง
ที่แล้วก็ได้ขอองค์พระศรีวลีอัญเชิญองค์พระศรีวลีองค์พระสังกัจจายน์ เสด็จลงมา จุดธูปขอพระศรีวลีก็ได้สามตัวตรงๆนะครับงวดที่แล้วครับพี่น้อง พระสังกัจจายน์ อยู่ที่เราปฏิบัติเมื่อเราปฏิบัติดี อยู่ในศีลในธรรมขยันสร้างบุญสร้างกุศล ด้วยพระบารมีแห่งบุญกุศลที่ลูกสร้างขอพระบารมีบุญกุศลนี้ จนดลบันดาลให้ลูก พบแต่ความสำเร็จ ในธุรกิจในหน้าที่การงาน ขอให้สุขภาพของลูกร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ มีพลานามัย ที่ดี แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งสิ้น ขอองค์พระบารมี พระศรีวลี ที่ศักดิ์สิทธิ์นี้โปรดดลบันดาลให้ข้าพเจ้าและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น คิดเงินก็ขอให้เงินไหลมา คิดทองก็ขอให้ทองไหลมา คิดโชคก็ขอให้โชคไหลมา ขอให้โชคไหลมา ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด สาธุ สาธุ ให้พระบารมีพระศรีวลีที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ ถ้าลูกทำบุญมาถึงก็ ขอพรองค์พระศรีวลีที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ โปรดช่วยบันดลบันดาลให้ลูก ได้มีโชค ใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิด ครับท่านผู้ชม การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ผลมันเกิดช้าเราต้องมีความอดทน มุ่งมานะสร้างแต่คุณงามความดี สร้างบุญสร้างกุศล วันละนิด และบุญกุศลนั้นจะช่วยท่าน ไม่ช้าก็เร็ว ขอให้ท่านมีความอดทน
แล้วก็เลย
บุญจะสำเร็จ
เท่าไหร่เก้าสิบห้าบาท
ในหน้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรให้ ท่านนั้นมี โชค เมื่อเราขยันสร้างบุญ
มีตังสั่งได้ของสามารถสี่สิบห้าให้เลย
ตักบาตรทุกวัน สวดมนต์ทุกวัน
อันนี้หนูจะ
อยู่ในศีลในธรรม ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆ ความดีก็จะบังเกิด เราขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะเมตตาและสงสารให้ นี่ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เมตตาสงสารผม สามตัวตรงๆครับงวด ที่ผ่านมานี่ครับ จุดธูปออกสามตัวตรงๆเลยครับ เจ็ดแปดสองครับ ก็ได้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็แม่นกว่าอาจารย์ใบหวย เป็นสำนักนะครับ เราไม่ ถือว่าอาจารย์ เราถือว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ บางคนก็เรียกตัวเองว่าอาจารย์ศีลห้าก็ยังไม่ได้เลย เราก็ขอปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ในศีลในธรรม ไม่ใช่อาจารย์ ก็เป็นบุคคลธรรมดาสามัญชน ปฏิบัติเขียนสร้างบุญสร้างกุศล เมื่อบุญกุศลมาถึง ก็จะได้คน